หาคลิปละเพื่อน เพื่อนฝูง
ไอ้เจ
ไม่เออ
มาช่วยพี่ยิงหุ่นหน่อยสิ
สรุปให้ให้ไปมันจะเกลียร์ปะเนี่ย
ไม่เกรียนไม่น่าจะเกรียนเนาะ
ไม่รู้ยังจำเมื่อได้แค่
อย่าเอาเพลง
ยอมแม
อย่าอย่าเอาเพลงไอ้คนเมาม้าร้องให้ฟัง
่ เขาแค่
โอ้ยพอย
เอาไม่กัน
พอยร้อยสิบเก้าเลยเหรอ อันนี้ตอนนั้นตอนนี้ขายยังไม่ได้พอยเลย
ขายอะไรวะ
ขายที่ขายวิญญาณนะ
มึงทัวร์เอาที่เตอร์มาขายอะไรไม่รู้อยู่ที่เตอร์มันก็บ่นแล้วกูโอนกูกับตัวมันรวมมาที่มันหมดเลย พอที่ขายวิญญาณได้จีเดีย
ได้ ขายวิญญาณได้เท่าไหร่อ่ะ
มึงฟังกูมั่งเด้
อืมถามว่าไง
ไหนอ่ะ ได้ยังอ่ะ
ได้ชุดได้ชุมแล้วเอาไปให้ใคร
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้แค่นั้นแหละไม่ต้องเดี๋ยวเอ้ยเอาเอาโอนไว้ให้เจเอาไว้ให้เจเดี๋ยวมึงไม่อยู่ไง
อวยพอยเหลือเหลือร้อยสิบ
โอ้ยกลางโอ้ยกลางเหลือสิบสี่อ่ะ ไปวิ่งแล้ว
ให้เจไป กูหาหุ่นห้อง login หุ่นไม่ได้
ให้มันให้กล่องเหรอให้กล่อง
เออแล้วมึงให้มึงก็พิมพ์ว่าให้ชุด ให้กล่องชุดมั้งหรือว่าให้ชุดเลยมัน
กูหลุดหลายรอบแล้วเนี่ยเริ่มเซ็งแล้ว
กูก็เริ่มเหมือนกันกูเริ่มจะหาอะไรเล่นไปเรื่อยเทยละเออเล่นความปากกาแล้วกันนะ
พอยได้เท่าไหร่วันนี้ ขายวิญญาณเมื่อก่อนนะ
สองร้อย เออเฮ้ยกูอัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งมากวนกวนตีนเลย
แล้วเราจะดูกล่องไงวะ
วันนี้สนับสนุนรายการโดยบริษัทอะไรนะโรงพยาบาลนิติเวชนะครับผม
มีอะไร
เออเบ้าหน้าไม่ดีคนหรือผีไม่
นิติเวชที่อะไร
เจเจเจรอขอพรก่อน
ต่างกันนะครับ
เออขอพอแล้วได้ได้กล่องมา
ว้าย
ยิ้ม
วันนี้เราจะอัดคลิปจนถึงสิบนาที
โอ้ยรถแรงๆกูไปไหนหมด
เริ่มจากการลงประจันหน้าข้างล่างนะครับด้วยขี้ไม้ เฮ้ยอีกง่อยมาเบเดมาซับหลังทีดิ
ได้วิญญาณได้วิญญาณ
ไปเจอยิ้มพกหน่อยยิ้มอะไรอ่ะ
โอ้ กูจะลอยมันด้วยดาบ อย่าเพิ่งฆ่านะไอ้หนูพี่จะไปลอยมันด้วยดาบ
ไอเตอร์ไอเตอร์ให้กล่องชุดมาอย่างวะ
เอ้ยมันเห็นแล้ว
อยู่ตรงเนี้ยเกิดเราอ่ะ
ยังยังมันมัน มันให้กูแล้ว
กลางหน้าประตูหน้าประตูเกิดเรานะ ขวาอยู่ขวา
เกิดฟรีก่อน
ขวา หน้าประตูขวาประตูขวา
เอ้าดันเกิดข้างหน้าเรา
อ้าวออกเกมแล้วเหรอ
ไป
ไอ้หน้าไหนตัวโซ
ตัวไหนว่ามีแต่ซูเปอร์ปอน
ยกน้อยยกน้อยเฮ้ยเจ้า
ตัวทับศูนย์หนึ่งแปดอ่ะ
อะไรวะ
ไอตัวเลขไอดีหนึ่งแปด
เฮ้ยเจ้า โซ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 
ไม่รู้อ่ะ
โผล่มาหนุ่ม
อ้าว อ้าวแล้วมันเล่นตัวไหนเนี่ยตัวคืออะไรอ่ะ
ตัวสดตัวสดไอเตอร์นั่นตัวสด
สดอ่ะ สดแค่หนึ่งแปดไม่ใช่ไอดี สิบแปดเนี่ย
เฮ้ย ไม่มีใครมาทำเป็น background หลังให้พี่เลย
เจอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่มันเลยว่ะมันไม่ไม่
อยู่อยู่เซเว่นเนี่ยนะ
ไม่ออกมาให้ยิงเลย
ยืนอยู่
มันให้ไงนะ
ให้กล่องชุดมั้ง
มันจะมาตรงนี้เว้ยอือ
ให้กล่องชุดเฉยๆเหรอ
เออ
อุ้ยเยี่ยมระเบิดระเบิดมา
กี่กล่องหนึ่ง คุณ
ตามที่เราจะบุกเข้าไปข้างในอุ้ย
มีให้กล่องไม่พอจะให้ผู้เล่นอื่นหมายความว่าไงวะ
หลอย ที่ไก่ ไก่หลอย
ถามนิกดิถามนิกให้กล่องยังไงวะ
ฮะ
ให้กล่องยังไง
มึงก็พิมพ์เดี๋ยวให้ให้ชุดมังกรเนี่ย ไม่เสียเปรียบอ่ะ
ได้ยังได้แล้วนะ
เออได้แล้ว
บีแล้วบีแล้ว
อ่ะมึงให้โก้ดิโก้อยู่ข้างหลังวะโก้ซ่า
โก้แม่งชื่อตัวโคตรเสี่ยวเลย อุ้ยไอ้เหี้ยหลอยอีกแล้วแม่งดังพรึบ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 
ไอโก้ดีเท่าไหร่เจ็ดสี่อะ
เออให้ถูกๆนะเว้ย
ให้แล้วให้โก้เปิดเลย
ให้ยุทธมังกรนี่แล้วก็ไอดีแล้วก็อะไร
เฮ้ยเตอร์เอาวิญญาณมาให้ด้วยดิ
อ๋อ
เอาวิญญาณให้ด้วยให้เจด้วยสักร้อยดวงไป เดี๋ยวให้โก้ไปอัพอยู่
ไปแล้ว
เฮ้ยมึงไม่ให้กูไอ้เหี้ยร้อยหนึ่งอ่ะ
เอ้ยแล้วกูรับยังไงเอ้ยกูใส่ยังไงวะเจ
มึงก็พิมพ์เปิดเปิดกล่องชุดมังกร
ทับ ทับ อันนี้ทับเปิดกล่องชุด
ให้กูด้วย ให้กูด้วย
ของมึงอยู่ที่ไอเป้
กูกูมาเอากูมาเอากู
รับอะไรนะเปิดกล่องเหรอ
เออมึงจะได้ชุดมังกรเท่ๆมาใส่พวกเขาหน่อย
เออทับเปิดกล่องชุด
ให้วิญญาณแล้วนะหมดแล้วนะ
ใครขโมย
เหลือพอย
เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยกูยิงเลยวะเนี่ย
รถกูอ่ะ
เหลือพอยร้อยสิบเก้ากับวิญญาณแปดสิบห้าดวง
มีมีเงินเอ็มมะเฮ้ยตัวนั้นไม่มีเงินเอ็มด้วย เฮ้ยนี่มันเน็ตหลุดปะวะ
มีเงินเอ็มอยู่
โอ้โหดู
ตัวเอ็ม อ่ะ
จอมด็อกแม่ง
ไปไหนอ่ะ
ภาพแม่งวนสปินเลยเมื่อกี้
มีพอยต์อะไรนะ ร้อยสิบเก้า
ไอ้โต้งมาดิ
แป๊บแป๊บแป๊บเล่นไอ้จอยจะจบแล้ว
หน้าขอพรอ่ะ
เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นจอผมนะครับผม แม่งสปินหน้า
เตอร์
เว้ย
ไอ
สปินหลัง
ไอ
บอก
เลยโอ้โห
ไอโก้ทับ
ฮะ
ไอ้นี่ทับสวมสวมชุดมังกรนี่
เฮ้ยยิงดิ ยิงดิเอาเอานั่งสู้ปะล่ะเอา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 ไม่ช่วยกูว่าหืมหน้าไม่ถั่ว
ทับ ทับสวมชุดมังกร
ถ้าบอกคุณไม่มีชุดอ่ะ
เปิดกล่องชุดกันดิ
เปิดกล่องชุดมังกร
เออเปิดกล่องชุดมังกร เปิดก่อน
มาติดลบสองวะเนี่ยโอ้ยรู้สึกอาย
เปิดก่อนไอ้เหี้ยดิเดี๋ยวกูต่อยเลย ไปตายวะ ชื่อโสดอะจ๊ะ เดี๋ยวเป๊ก แก่ขึ้นมาทำไม
สองก็เล่นวะ
ตอนนี้มันดี
ได้ยัง
ได้เลย เปิดกล่องชุดมังกรเนี่ย
ทับดิทับสวมชุดมังกร
เปิดชุดมังกร
อ่า
เปิดชุดมังกรไอ้สัส
เงาเกียนดีเด้เฮ้ยตัวข้างล่าง เดี๋ยวตัวบนก่อนตัวบนก่อน เออ
แกได้แล้ว
หน้าทิ่มตายหาซาก
แล้วก็สวม
กล่องเหรอ สวมดิ
สวมชุดมังกร
กดตัวเฮดอ่ะมันจะมีให้เลือกสวมชุดกับถอดอ่ะเยอะแยะ เออคนเยอะอย่างงี้เดี๋ยวค่อยหนุกขึ้นมาหน่อย สักสิบนาทีตัดคลิปละ
อยู่ไหนไวะไอ้เหี้ย
เพราะว่า
เป้เป้
ไหน
ต้องไปอัพ
อยู่ไหนเป้เพื่อน
วันมัวแต่เล่น จีที
เป้
เอ โอ้โหดูน้อยใจทีนึงห้าทุ่ม
นี่เพื่อน
ไปแล้ว
เออ ฝากอะไรนะฝากฝากฝากหัวใจอ่ะ
ต้องขอกราบประทานโทษ ถึงในเจอด้วยนะครับผม
มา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 
ไอเดียไอเดียอะไร
ไหล กูจะมาไหลมึง
ดวงแล้วมาฝากกูเนี่ย
ไอ
มึงอะ
ไอ
ทำไมมันแรงแล้วพูดพกขี้ตูด
อะ วิญญาณอะเพื่อน
เออมึงอะไอเดียอะไร
หกสาม โค้งจะตายแล้วแดกโค้งหน่อยดิ
เฮ้ย เอาดิอืมสเต็ปใครจะดีกว่ากันล่ะ เฮ้ยมีระเบิดด้วยกูไม่มีระเบิด
เสียงอะไรวะนิก
แหละ
เล่นคุยอะไรวะ
เล่นช็อตอยู่อัดคลิปอยู่เพื่อน
จะต่อยกูจะตายแล้ว
กูลบสองอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยังเนี่ยโก้
แล้วว่า
พาโก้ไปอัพตัวไหมหรือว่าไง
พาโต้พาโก้ไปเผาดิ
เอ้ยไหนวะกูกูก็อยากอัพตัวบ้างอ่ะ
ไม่ได้มันต้องมีวิญญาณไอ้เหี้ย
มันให้ไปแล้ว
มีอยู่มีอยู่ร้อยดวงมา
เอ้ยเจมีเหรอเอา
เออ
เอาเอามันเอามันเอามันคือเอามันขี่รถล่ะแล้ววับไปไอ้เคสิบหกไปให้มันใกล้ใกล้นั้นที่สุดอะ
มาให้กูดิ
เคสิบไหมเหรอ
เคสิบหก เคสิบมันหนามบินเนี่ย
ใช่ ไม่รู้ไม่รู้
ใช่แล้ว
แป๊บนึงรอรถก่อน
โอ้ปืนนี่โคตรดีเลยอะ
เอ
หืมฟินเวอร์
เกมหมดเหรอวะไอ้เหี้ยโต้ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยแดง
เฮ้ยมาที่กูเล่นแล้วไอ้สัตว์กูเอาชุดก่อน
ไปกันตีเลยสัตว์ไม่ให้มึงได้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เอ้ย
โอ้ยลบหนึ่งว่ะ
เอ้ยอย่าทำตัวดิ
แล้วดิ
ขอพรหน่อยแป๊บนึง
ขอคุยอะ
ไม่มันต้องพูดจาไม่ดีออกสื่อเลยวะ
รถมาดิ
เป็นเหี้ย
ขอโทษเพื่อน ชื่อพี่เมย์
คุยอะไรสัตว์
จะลบวัน
หมาวะ
โอ้ปืนพกแม่งแรงว่ะ โอ้ภาพมันไม่ไม่โหลดอะดูดิ
เหี้ยโต้อยู่ไหนแล้วเดี๋ยวเพื่อน
ยิงนี่หนุ่ม
เจ็ด
โอ้ไปกันตั้งเยอะไปทำเม็ดถั่วเลยวะไอ้โหไอ้ไอ้พวกเย็ดปั๊ม <laughs> ไม่เย็ดปั๊มกันเนี่ย
เดี๋ยวเอาเอารถคันไหนไปอ่ะ
อะไรได้
มาแล้ว
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ว่ารถเฟี้ยวๆไปอยู่
เดี๋ยวไปพร้อมกันดิ
รอแป๊บรอแป๊บ
เพื่อนมายิงไม่โดนวะ
โต้
กูเดี๋ยวกูปรับไม้แป๊บนึง
มาแล้วเนี่ย
จะตายเนี่ยถ้ากูตายตัวนึงกูจะออกไปแล้ว
จะไม่ไปใช่ไหม
ไปไป
มานี่มาเซเว่น
อิน
จะไม่มาใช่ไหม
กูอยู่หน้าขอพรไหนควาย
ไอเป้ ไอเป้มาเซเว่นดิ
ว้าไปรับมันดิ
โอ้ยเหี้ย
อยู่หน้าขอพรไหนโง่มารับดิ
ลูกกะหรี่
ลูกอาปี
มาขึ้นรถมาดิ
อย่ามาบอก
พักจอมา
ลูกอาปี
โทษโทษโทษ โทษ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 
เฮ้ยตีไม่หยุดเลยเว้ย
ไอทีคิวตี้มึงเร็วๆดิ
เออ กูอยู่หน้าที่ขอพรมันก็มันหาดิ
ไอ้ทอม
แป๊บนึงเพื่อน เอามา เฮ้ยขอยังไม่ได้ขอพรเลย
ซูมยิงด้วยว่ะ
พิมพ์ว่าอะไรวะ
ขอพรก่อน
ให้ชุดเหรอ
เฮ้ยเกี่ยวมาจากไหน
เฮ้ยเฮ้ยรถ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 ไฟ
เฮ้ยใครวะ
เช
ไหม้
ใครยิงเราวะ
เชแม่งทำหลอยมา
เอ้ยให้ให้
มึงดูเนี่ยแม่งหลอยนิสัยนิสัยอะโหไม่ดีเลยจริงๆ
เฮ้ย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  โอ้ย
คุยได้ตังค์มาหมื่นห้า
ให้ชุดมังกร
ใครเล่นวะเดี๋ยวก่อนฆ่าแม่ง
แป๊บแป๊บเดี๋ยวกูซื้อกูกูซื้อ
ก่อนไม่ชอบเล่นมั่วนะเว้ยบางที
เฮ้ยไอ้นั่นมันปาระเบิดได้ไงอ่ะ
ของ เฮ้ยระเบิดอ่ะไอสัตว์โอ้ย
อยู่เฉยมึงอยู่เฉย
ไอ้นั่นมันปาได้ไงอ่ะ
เวลามันค้างว่ะ
เวลาไอ้เหี้ยมึงดูมันปาระเบิดกันดิ
ไอ้เชี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงเอาชุดเป้า
เดี๋ยวกูซื้อของอยู่มาดิ
ตบหัวเลยไอ้
ขึ้นรถเลยขึ้นรถรอ
ฆ่าได้ตัวหนึ่ง
สัตว์มึงนี่
ขึ้นรถรอดิ
ตัดคลิปละ เฮ้ยโดดมาฆ่ากูโดยเฉพาะนี่วะอู้
ไอ้เหี้ยเป้กดอะไรวะชุดมันไหนอ่ะ
ไม่สนใจข้างหลังเลยดูดิไอหาปาล์ม
ฮะ
เก็บไปสอง
จำไม่ได้แล้วว่ะ
ขออีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น
หนึ่งหกสอง
แค่นี้ละกันเป็นเหยื่อให้กูเถอะ
เหี้ยหมาบ่นอะไรของมันอ่ะ
เอากูให้แล้วไอ้สัตว์
ที่กำลังทำการรายการ Nick Cat
ไอ้
เฮ้ย
Gaming อยู่อย่ามายุ่ง
อย่าต่อยดิ
กูให้ชุดมังกรไปแล้ว
กดใช้ไงอ่ะ
หนึ่งสองไอ้เหี้ย
กดใช้ไงลูกกะลี
เปิดชุดมังกรอย่าโดนโดนโดน
เปิดชุดมังกร
หัวตายให้กูได้ยิงเถอะ
เปิดกล่องชุดมังกร
กูเสียเปรียบ
มาสวมใส่
เปิด
กดตรงไหนอีกอะ
เปิดจุดมังกรไอ้สัตว์
ตัวฟรี
เปิดแล้วแล้วก็ใส่ชุดมังกรเหรอ
ขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อลา
สวมสวม
ฮะ
ก่อน